ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนด้วยละกันครับ ที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีทองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ
คลิปนี้ผมอยู่ที่ร้านอาทรครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาชม power เข้าใหม่นะครับ เยอะเลยเนี่ย มาเป็นตั้งเลยครับผม ก็เดี๋ยวเก็บโซนด้านหน้านี้ให้นะครับ ช่วงนี้บอกได้เลยครับ สินค้าช่วงเข้าพรรษานี่แน่นเลย ซื้อขายแลกเปลี่ยนเหมือนเดิม ใครจะขายใครจะแลกตีเทิร์นสินค้าที่เห็น อยากเอาตัวเก่ามาแลกก็ โทรมา เดี๋ยวพี่น้องจานหมูพร้อมแล้วสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาตัวไหนดี
เอาตัวทีเด็ดก่อนเลย
เอาพัดลมออกก่อน
<laughs> ดังแรงนะ
<laughs> เอาพัดลมออกก่อนดีกว่ามา ตัวหายกันเลยจานหมูโซโล่เลย
9,200 Pro ครับ มีอยู่1 2 3แท่น
สภาพเป็นไงมาดูก่อน
สภาพดูได้เลย
หู
สวยๆเลย ครับ
ไม่ต้องพูดถึงอันนี้ถือว่าเดิมแน่นอน
ครับผม
อายุการใช้งานน้อยมากเลยครับผม 3แท่นแท่นเท่าไรจานหมู
ครับ 32,900 บาท
32,900 บาทมีให้เลือก3แท่นเอากันแบบแจ่มๆเลย
ครับ
ตัวไม่โปร
แล้วก็ตัวไม่โปรตัวเบเกอร์ครับผม
รายงานตัวหน่อยสิมีตัวไหนบ้างเขาเรียกยังไงบ้าง
ก็ รุ่นเบเกอร์นะ อยู่ 29,500 บาท
อันนี้ทำไมเขียนว่าคลาสดี น่าจะเปะผิดมาหรือเปล่า
ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นเจ้าของเครื่องนะเขาแปะ
อ๋อคือเนี่ยคือเคหมดเลยป่ะ
แล้วก็สติ๊กเกอร์ ไม่ครับก็จะมีเป็นรุ่นเบเกอร์
อ๋อเป็นเบรกเกอร์
ครับ เคก็มีเป็นบางตัว
แต่มีใช่ไหม
แต่มีครับมี
เนี่ยเลือก
แล้วก็มีรุ่นฟิล เป็น 28,500
อันนี้เท่าไหร่นะ
ถ้าเบเกอร์ก็ 29,500ครับผม
29,500 บาทส่วนฝั่งนี้เป็นฟิล
ครับ 28,500
28,500 บาท
ใช่
สาวกทาบไม่ควรพลาดมาทาบกับทาบแล้วเอา
ครับผม ครับมาเป็น
6,000 ก่อน
6,000 ครับ 21,500 บาท
21,500 บาทราคายังต่อรองได้นะพี่น้อง
2 4 6 มี 6เครื่อง ครับผม
ต่อได้ทุกแท่นครับผม
ใช่ครับแล้วก็มีเป็น
ดีเทค
D-Tech
3,600
3,600นะครับตัวนี้ 16,500 บาทมี2
16,500 บาท
ครับผมอันนี้ V20
มาโวกเลย
18,500
18,500 บาท
ผม 9,500 อันนี้ V10
เอานี่ไหนๆก็มาแล้วนี่เอาหลงมาได้ไง
แล้วก็นี้ PA2 11,500 ครับ อันนี้
ของดี
18,500 บาท
18,500 บาท
ครับผม
อะตอมนี่เป็นรุ่นเดียวเลยบ่
อะตอมมี อะตอม3,200รุ่นเดียวเลยครับมี 5 เครื่อง
โอ้อันนี้สวยสุด
ครับ
เอาว่าไป
13,500 บาท
13,500 บาท
ครับผมแล้วก็ 4,000 ก็
มาที่ 4,000 กับ 5,000 ครับ
14,500
14,500 บาท
อันนี้ 16,500
16,500 บาท
ครับมี2เครื่อง
จานตั้งหน้า
ครับผมแล้วก็มีอันนี้ TD 26ครับ
เอา
20,000 เอานี้
TB 14 ก่อนไหม
นะ
14
DX 14ตัวนี้ 11,500 บาท
ครับ
ครับผมอันนี้ 14,900 บาท DX 18
โอ้ อันนี้8 18นะ
ครับ
มาที่26
26 22,900 บาท
โอ้ได้มา3แท่น
3แท่นครับ PV 21
แล้วก็21นี่ล้วนๆเลย
มีอยู่4เครื่อง
ครับ
21,000 บาท
21,000 บาทอันนี้เรือดำน้ำป่ะนี่
อันนี้ Midas M32
M32
ครับ
สภาพเอี่ยมไหม
สภาพยังเอี่ยมเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้
เปิดได้อยู่บ่
เปิดได้ครับเดี๋ยวก่อน
หรือไหวไหม
เดี๋ยวก่อน
โอ้พี่น้องนี่นะเดี๋ยวเข้าโปรเทคให้แล้วก็ปิดท้ายด้วยตั้งสุดท้ายนะครับมาอาจารย์หมูอยากโชว์ สองคนเลยบ่
ดูครับ ไม่เราจะเปิดฝาเฉยครับ
อ๋อเอา เทเรมโอ้ยังไม่จบอีก ยังเจอ ถุงครอบอีก32บ่
ครับตัวใหญ่
นะครับนี่ไมดาร์นะครับ คงไม่ต้องถามว่าใช้งานได้ไหมน่าจะเอี่ยมอ่ะ
ราคาน่าจะ97,000
เดี๋ยวเช็คราคาก่อนตัวนี้ เอาน้อง จัดเลย ตัวนี้คือได้แร็กแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับเอาได้พร้อมแหลกเลย
ครับผม อันนี้เป็นไมดาร์นะครับ โอ้โหพี่น้อง รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหา หลังไมค์มาได้ครับราคามีส่วนลดทุกตัวนะครับผมก็มีเยอะนะให้เลือกนะครับผม เอารออาจารย์หมูสักครู่เดี๋ยวจะเข้าเจ้า 5,000 ให้นะครับด้านหลังมีเยอะนะ
97,500
97,500 บาทครับพี่น้องไมดาร์32สภาพนี้เลย นะครับผม เอา จัดไหมดูแต่ด้านหลังนี่ไม่ต้องพูดถึงครับพี่น้อง
ลบนิดนึง
นะมาเลือกเอานะเอาตัวที่ไม่ได้ใช้งานมาเทิร์นเอาไป
ครับผม
จานหมู
ตัวนี้เป็น
3,600
36แต่เป็นตัวบอสเทคนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ 15,500
15,500 5,000
ครับผม 5,000 26,000ครับ
อันนี้มีการ์ตูนบ้างไหม
ไม่มีนะ
มีแต่ 5,000 เลย
ใช่มีแต่2คิว
26,500 บาท
ครับ
เอามาตั้งสุดท้ายเลย
เป็น
นี่ให้พี่น้องดูกันแบบ
อันนี้เป็นฮัมเมอร์ตัวนี้ 12,500
12,500เป็นรุ่น
ครับผม
6,000 คิว
ใช่ครับตัวนี้10,000 คิวของยูโรเทคนะครับ
ส่วน 10,000 คิว
13,500 บาท
13,500 บาท 48
48ตัวนี้ 11,500 บาท
แล้วก็ไปที่
แล้วก็ 1,500D อยู่ 13,800 บาทนะครับผม ตัวนี้ 6,500
ครับ
ครับผม ตัวนี้ 8,900
5,000
C 2200 5,000 อยู่ 15,800 ครับ
อ๋อเอา
มี 3เครื่อง
เก็บประมาณนี้พอเนาะอาจารย์หมูเนาะ สนใจมาดูสินค้าได้นะครับผมนี่อาเลนก็ยังอยู่นะครับ มิกเมิกอะไรเยอะแยะไปหมดครับพี่น้อง อยากจัดชุดมีงบเท่าไหร่ปรึกษามา อาจารย์หมูคอยให้บริการ
ได้ครับ
ใครจะขายก็โทรมา มีรถ 10 ล้อไปขนยันบ้านเลย
<laughs>
โอเค ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์หมูเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่
ครับ
เดี๋ยวมาหาพี่น้องมาชมต่อไปแล้วครับผม
ครับผมครับ สวัสดี